สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อไพ่ไม่โกหกคุณและนี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้ ก่อนอื่นเฟิร์สต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ support กันตลอดมาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ Super Thanks หรือว่าการสนับสนุนช่องในทางใดก็ตาม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นจากปกติ 1 ชั่วโมง 555 นะคะ เหลือ 333 บาทนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพิมพ์ 333 จองคิวได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเช็คนะคะ ลัคนาราศี เลขที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณกัน ใบแรกค่ะ เลข1 เดือน 1 ก็ได้นะ เดือนที่ 1 เลข 1 วันที่ 1 แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ เลข 5 เดือน 5 ก็ได้ แล้วก็วันเสาร์เลข 7 เดือน 7 นะคะ 12 <coughs> แล้วก็วันอาทิตย์ 1 ราศีกันค่ะ เลข 6 เลข 3 เลข 6 แล้วก็ 10 ค่ะ แล้วก็สุดท้าย 5 นะคะ โอเค ประมาณนี้ไม่ตรงไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฟังพลังงานจากไพ่ทาโร่กันนะคะ มาดูว่า energy ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง <coughs> เฟิร์สก็จะใช้เป็นไพ่สำรับนี้ ก็จะเป็นชื่อสำรับว่าเจ้แสงเดือนนะคะ ชื่อแบบน่ารักมาก ขออนุญาตเช็ค energy เช็คพลังงานของทุกคนในช่วงนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องที่คุณจะต้องรู้มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ ใบแรกค่ะ The Lovers ว้าว อุ๊ย เปิดมาอันแรกพลังงานเหมือนคลิปเมื่อวานเลยทุกคน แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแบบน่าจะตีหนึ่งตีสองเนาะ อยู่ในช่วงเวลาที่กลางคืนพลังงานจะเงียบสงบ จะไร้สิ่งรบกวน นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานแบบ first flow มาก บางคนเฟิร์สไม่รู้นะ บางคนอาจจะมีสเมีย บางคนอาจจะมีสมาธิตอนกลางคืน บางคนอาจจะมีสมาธิตอนกลางวัน แต่ตัวเฟิร์สอะ เฟิร์สจะเป็นแบบ เหมือนเฟิร์สรู้สึกว่าทุกอย่างมันสงบตอนกลางคืนอะ บางทีที่แบบนอนดึกๆอะไรเงี้ย เราจะต้องอัดอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเฟิร์สนอนเร็วเนาะ บางทีก็นอนแบบ5ทุ่ม 4ทุ่มอะไรเงี้ย ก็นอนแล้ว แต่ส่วนมากนะ จะช่วงนอนดึกจะเยอะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบเหมือนมีพลังงานของเรื่องของแบบกลางคืนหรือเปล่า โอเค มาต่อนะคะ เมาส์ติดเมาส์อีกแล้ว ใบที่2ค่ะ Temperance ว้าว Energy ของความสมดุลนะ เดี๋ยวเฟิร์สเปิดทีเดียวเลยดีกว่า อ้าว ใบนี้ไม่เอา ปึ้ง The Hangman โอ้โห Major Arcana ตีมา3ใบเลยทุกคน ไม่ธรรมดานะ บอกเลย แล้วก็ Two of Swords แล้วก็ Page of Pentacles 1ถ้วยค่ะ Wheel of Fortune เฟิร์สไม่สับแล้วนะ เฟิร์สจะเปิดเรียงเลย แล้วก็ Ten of Wands Five of Wands แล้วก็ ว้าว The Star อ่ะ สับ1รอบนะคะ แล้วก็ดูใต้สำรับกันว่าเป็นอะไร ปึ้ง Justice ทุกคน Major Arcana คือเยอะมาก ใดๆ เห็นไหม 1 2 3 4 5 และก็ 6 แล้วก็อันนี้นับแล้วเนาะ 6 เนาะ 1 2 3 4 5 6 6 ใบแน่ เกินครึ่งอ่ะ นะคะ โอเค เรามาเริ่มอ่านพลังงานกัน Energy ในช่วงนี้ พลังงานในช่วงนี้ของคุณเป็นไงบ้าง เฟิร์สรู้สึกว่าหลากหลายพอสมควร ไพ่ตัวตนนะไม่ได้ขึ้นมาเลยอะ เขามาแสดงถึงพลังงานที่มันแบบใหญ่ พลังงานที่ตอนนี้มันฟูอะ มันมีความ powerful หลายๆด้านเนาะ กำลังจะมีการสมดุล หลายๆคนคุณอยู่ในช่วงของการแบบไตร่ตรองทบทวนบางสิ่งบางอย่าง ก่อนหน้านี้คุณเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากมา อาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอะไรใดๆก็ตาม บางคนอาจจะเป็นเรื่องของแบบตัวเอง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงาน สิ่งรอบข้าง คนรอบข้าง คิดเห็นไม่ตรงกัน จะต้องต่อสู้ จะต้องแข่งขันอะไรใดๆต่างๆ แตกต่างหลากหลาย หลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบมีบางพลังงานที่แบบ ลังเลเรื่องใดๆอยู่ก็ไม่รู้นะคะ มี2ดาบขึ้นมาแสดงว่ามันมีช้อยส์ขึ้นมาในชีวิตคุณ มีทางเลือกเข้ามา ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอายังไงดี เพราะมันอยู่ในช่วงของจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เฟิร์สลืมเนาะว่ามี Wheel of Fortune ขึ้นมา มันคือ turning point มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย ทุกอย่างเนาะขึ้นอยู่กับการปรับตัวของคุณเลย ไม่ว่าจะมีเรื่องราวสถานการณ์เข้ามาให้คุณปรับตัวยังไง ขอให้คุณไม่ว่าจะมีเรื่องราวให้คุณปรับตัวหรือตัดสินใจยังไง ขอให้ชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะ ไอ้ตาชั่งมาแล้ว แล้วก็ Temperance มาอีก แปลว่าอะไร เราจะต้องดูสถานการณ์ให้ดี แล้วก็ประเมินมัน แล้วก็ตัดสินใจด้วยความเป็นกลางและยุติธรรมมากที่สุดหนึ่งเลยกับตัวเราเอง และต้องไม่เป็น ภาระของผู้อื่น ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น อย่างแรกเลยเรามาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม หลายๆคนเฟิร์สเห็นว่าคุณน่ะเป็น the แบกมากๆ the แบกเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็น the แบกอะไรบ้าง บางคนอะคุณเป็น the แบกของบริษัท เป็น the แบกของที่ทำงาน เป็น the แบกของครอบครัว เป็น the แบกของคนรอบข้าง คุณแบกสิ่งต่างๆหลายๆอย่างไว้ทั้งๆที่แบบ มันไม่จำเป็นขนาดนั้น นะคะ เหมือนแบบแต่ละคนเขาก็จะมีทางเลือก มีทางเดินของตัวเอง แต่แบบเหมือนคุณเองอะ เหมือนเป็นคนที่แบบแบกอะ เฟิร์สไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ มันมีความเหนื่อย มันมีความหนักหน่วงพอสมควรอะ บางทีอาจจะเป็นพลังงานที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่ามันหนักอะ มันถึงเวลาที่ฉันจะยกบางอย่างออกจากอกฉันได้แล้ว ยกสัมภาระปลดเปลื้องสัมภาระต่างๆออกได้แล้ว สัมภาระอะไรได้แก่อะไรบ้าง หนึ่งเลย เรื่องของแบบ ความรู้สึกที่เราแบกก็ได้ เป็นความรู้สึกที่เราแบบกักเก็บมานาน เราปล่อยไม่ได้สักที เราทำให้จิตใจเรามันเหนื่อย มันเหนื่อย มันอึดอัดเหลือเกิน จะทำยังไงดีตรงนี้อะไรเงี้ย สองก็คือเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ หรือภาระต่างๆที่เราสามารถปล่อยมันได้ เราสามารถวางมันได้ เราสามารถวางใจได้อะ แต่ว่าเราแบบ อาจจะกังวลนะว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่า อย่างเช่น เฟิร์สยกตัวอย่างเรื่องของงานละกัน สมมุติว่างานแบบมันมีเรื่องของการงาน เราเป็น the แบก คือแบบเราเป็นคนที่มีความสามารถละกัน เราเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วเราแบกทุกอย่างเลย งานนี้ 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 แล้วแบบด้วยความที่กังวลไงว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยงานเนี้ย เราแบบเราวางอะ ปุ๊บอะ คนอื่นจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย เราเลยแบบจะต้องจัดการหมด อันนี้เป็นตัวอย่างแบบคร่าวๆ แต่จริงๆมันมีรายละเอียดที่ลงลึกไปมากกว่านี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้ ภาระต่างๆในครอบครัว ภาระต่างๆในเรื่องของการงานอะไรต่างๆ หรือเป็นเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แต่ว่า เอ้ย เฟิร์สจะบอกว่าอันเนี้ยที่เปิดขึ้นมาใบแรกเขาขึ้น The Lover The Lover นี่เป็นเรื่องของความรักก็ได้ ความรักโรแมนติก หรือว่าเป็นเรื่องของการแบบความสมดุล ความสามัคคีในพลังงาน energy ของเรา เพราะว่า Temperance กับ The Lover เขาขึ้นมาด้วยกัน มันเป็นอะไรที่แบบเป็นการขับเคลื่อนไปด้วยความสมดุล เราจะต้องดูว่าในช่วงเนี้ยเราขาด อุ๊ย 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 อีกแล้ว โต๊ะเฟิร์สนะมันบุบ ในช่วงเนี้ยเราขาดสมดุลบ้างหรือเปล่าเราขาดสมดุลไปหรือเปล่าเราหนักหน่วงกับชีวิตเกินไปหรือเปล่าเราแบบไม่ได้แบบ ยืดหยุ่นเราไม่ได้อ่อนโยนกับตัวเองไหมหรือว่าแบบเนี่ยแบกอะไรเยอะเกินไปไหมอะไรเงี้ยค่ะถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนไตร่ตรองและตระหนักรู้ อาจจะตระหนักรู้มากขึ้นว่าเฮ้ยบางทีเราไม่ต้องแบกขนาดนั้นก็ได้พอเฟิร์สพูดเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณปลดเปลื้อง ภาระของคุณออก ปลดสัมภาระไม่ใช่ภาระปลดเปลื้องสัมภาระที่มันหนักอึ้งอ่ะ มันเหมือนคุณได้ปลดล็อกมันเหมือนคุณได้ยกภูเขาออกจากอกเลยก็ได้แล้วมันจะเป็น energy ที่มีข่าวดีเข้ามา มีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นความรู้สึกที่เป็น feeling ใหม่ๆความใจฟูความโล่งใจความเบาใจความแบบ สาธยายไม่ถูกอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้อ ถ้ารู้แบบนี้นะ ฉันทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเป็นบางคนเจอเรื่องราวความรักอยู่หนักอึ้งแบกสิ่งต่างๆไว้คนเดียวเลยแต่พอได้พูดไปพอได้เราได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกอ่ะมันกลับโล่งมันกลับเบา บางคนเรื่องการงานพอฉันกล้าที่จะปฏิเสธบ้างพอฉันบอกฉันสร้างอะไร boundary ของเราขอบเขตของเราว่าแบบเนี่ยอันนี้ฉันขอปฏิเสธนะแบบไม่ได้จริงๆมีงานตรงนี้จะต้องทำอีกอะไรเงี้ยบางทีแบบเหมือนเราแบกเยอะเกินไปยังไงอะเราอาจจะไม่กล้าปฏิเสธ เราอาจจะแบบอ่ะแค่นี้เองก็ได้ก็ได้จนเราก็ได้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 มาเยอะอะจนแบบคนอาจจะ เอาเปรียบเราได้ง่ายอ่ะอันนี้ถ้าเป็นเรื่องงานเนาะส่วนอีกเรื่องนึงอ่ะครอบครัวเป็นบางสิ่งบางอย่างเหมือนแบบทุกๆคนเนาะเกิดมาจะต้องเผชิญเองเราสามารถช่วยได้เต็มที่เท่าที่เราช่วยได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเดือดร้อนเราไม่ว่าจะเป็นเดือดร้อนกายหรือใจก็ตามเนี่ยแหละสำคัญเลยมันก็ถือว่าเราแบบเราไม่ได้บุญนะอ่ะอย่างเช่นครอบครัวเราเนาะอันนี้เฟิร์สพูดเป็นครอบครัวพูดเป็นมวลรวมแล้วกันเพราะว่าไม่อยากจะเจาะจงมันอาจจะแบบมีเผื่อมีดราม่าเกิดขึ้นพูดมวลรวมก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราช่วยเนาะเราช่วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีการให้การช่วยเหลือความเมตตาเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันมากเกินไปจนตัวเองเดือดร้อนเป็นยังไงคะ กลับได้บาปนะบุญไม่ได้เลยนะนะคะเพราะว่าเราแบบทุกข์ใจอะเราทุกข์ใจเราอึดอัดใจเราเหนื่อยใจอย่างเงี้ยทุกคนลอง เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบได้ทบทวนตัวเองด้วยเป็นช่วงเวลาที่เราได้ไตร่ตรองตัวเองด้วยว่าจะเอายังไงเราจะไปต่อไหมหรือบางคนเจอความขัดแย้งแบบเนี้ย บางคนขัดแย้งในตัวเองบางคนขัดแย้งกับคนรอบข้างในเรื่องเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วไม่รู้แก้ไม่ได้สักทีเนี่ยเพราะว่ามันมีความเนี่ยมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วฉันก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อไปอ่ะอันนี้เจาะจงมากเลยนะ แต่ว่าในบางพลังงานอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้แต่เพื่อขอเจาะจงมาเรื่องเนี้ยแบบฉันเอาไงต่อไปมันเป็นความขัดแย้งหนึ่งอะไม่รู้ว่าเรื่องอะไร และฉันก็เลือกไม่ได้ด้วย จะเขาเรียกกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราได้ เธอจะร้องเพลง <laughs> ของพี่เบิร์ด ของพี่เบิร์ดเฉย โอเค นะคะ โอเค อันนี้จบไปแล้ว point หนึ่ง จุดหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่คุณกำลังเริ่มต้น ริเริ่มสร้างโอกาสให้กับตัวเอง หรือมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา The Star เนาะ Temperance เนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับการเยียวยา คุณได้รับการล้างอะไรใหม่ๆ และคุณได้รับพร เป็นพรที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ ความหวังใหม่ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้น ความมหัศจรรย์ทันด่วนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เอาจริงๆเนี่ย เฟิร์สเปิดไพ่เนาะ เราก็รู้แล้วว่าเรื่องที่เราจะต้องรู้คืออะไรบ้าง สิ่งที่แบบคุณจะต้องรู้ เรื่องที่คุณจะต้องรู้อะ เฟิร์สได้พูดไปแล้วแหละ เฟิร์สก็จะอ่านไปตาม sense ความรู้สึกของเฟิร์สไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดเพิ่มเดี๋ยวก็ลองดูอีกทีหนึ่ง ไพ่ The Star เป็นไพ่ของการฟื้นฟู ความหวัง ความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็การเยียวยา การเยียวยาการฟื้นฟูเหมือนกัน แล้วก็พรที่คุณกำลังจะได้รับ หลายๆคนแบบคุณอาจจะเคยขอพร คุณอาจจะเคยอธิษฐานอะไรไว้อะไรเงี้ย เฟิร์สคิดว่ามันมาถึงแล้ว คราวของคุณมาถึงแล้ว บวกกับการที่คุณได้ take action การที่คุณได้ลงมือทำด้วย มันจะต้องมีการกระทำอะไรสักอย่าง เมื่อเวลาที่เราขอใช่ไหม เราขอเฉยๆอะ แล้วเราอยู่เฉยๆอะ มันไม่มีทางได้แน่นอน แต่เมื่อไหร่ที่เราอธิษฐาน หรือเราขอพร หรืออะไรก็ตามอะ แล้วเราลงมือ ไปด้วยอะ เราลงมือทำไปด้วยอะ มีหรอจะไม่ได้ จริงไหม เราลงมือทำโดยที่เราไม่ได้หวังผลอะไรเลย เราแบบลงมือทำด้วยความตั้งใจ ด้วยความรัก เชื่อไหม เราใช้แบบนี้นำทางอะ ผลตอบรับมันเหนือความคาดหมายมากๆ มันเกินความคาดหมายของทุกคนมากๆนะคะ อ่ะ โอเค แล้วเรากลับมาที่เมนหลักของเรา Justice เป็นไพ่ของความเป็นกลาง ความยุติธรรม การตัดสินใจ ไม่ว่าจะมีทางเลือกเข้ามา ไม่ว่าคุณจะลังเลอะไรอยู่ ตัดสินใจอะไรไม่ได้อะ ชั่งน้ำหนักเอาว่าแบบ มันอะไรที่มันโอเคต่อเรา ไม่เดือดร้อนตัวเรา และไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วย เราไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนอะ เอาง่ายๆ ไม่ใช่เป็นเพราะเราอะ เขาอาจสมมติเขาอาจจะเดือดร้อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ช่วยเขาอย่างเงี้ย เขาเดือดร้อนอยู่แล้ว เราไม่ผิดนะ ทุกคน เราไม่ผิด เรามีสิทธิ์เลือก นะคะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ถึงเวลาเปิดว่า เรื่องที่คุณควรรู้คืออะไรนะคะ ขอเก็บไพ่ก่อนเด้อ เรื่องที่คุณจะต้องรู้คืออะไร 5 ใบละกันทุกคน เพราะว่า จริงๆเฟิร์สพูดไปเยอะแล้วว่ามันก็แบบอาจจะมีหลง มีเก็บตกนิดหน่อย เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ สำรับนี้ละกัน มิสกิ นี่ สำรับนี้ชื่อมิสกินะคะ เฟิร์สจะบอกว่าสำรับเนี้ย เฟิร์สจะไม่ค่อยใช้มาเปิด ส่วนมากจะใช้เปิดดูดวงให้ลูกดวงให้กับพี่ๆที่มาดูดวง ทุกๆคนเลย เพราะเขาจะแบบมีความเชื่อมต่อ เชื่อมโยงแบบแม่นมากนะคะ สำหรับเฟิร์สนะ หมายถึงที่แม่นก็คือมีมันเชื่อมโยงกับเฟิร์สได้ง่ายอะ get ปะ เฟิร์สไม่ได้บอกว่าเฟิร์สแม่นหรืออะไรนะ หมายถึงแบบ มันมีความเชื่อมโยงเวลาเปิดแล้วเราเข้าใจกับสำรับเนี่ย แต่สำรับอื่นอะเหมาะกับการเปิดพลังงานนะคะ แล้วเราลองมาดูกันว่า เรื่องที่ทุกคนจะต้องรู้คร่าวๆแล้วกันคืออะไร เฟิร์สอาจจะไม่ได้เจาะจงนะ เรื่องที่ทุกคนจะต้องรู้คืออะไรคะมิสกิ ว้าว เมื่อกี้เป็นเพจเด็กถือเหรียญ ตอนนี้เป็นคิงถือเหรียญนะจ๊ะ เรื่องที่ทุกคนจะต้องรู้คืออะไร ว้าว Seven of Swords Four of Swords โอ้ มีคำนี้เด้งมาเฉยเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ King of Swords มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องเมื่อกี้เลย มันอาจจะมีความเชื่อมโยงเล็กน้อย แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพลังงานที่เปิด มาหน้านี้เลย อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้ โอเค อ่ะ สับนะคะ หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สับ ตัด แล้วก็ดูใต้สำรับกัน ปึ้ง โอเค 5 ใบพอ อ่ะ เรื่องที่คุณจะต้องรู้คืออะไร เฟิร์สจะบอกว่าพลังงานคุณอยู่ในระดับที่แบบสูงแล้ว อยู่ในระดับที่แบบ มีความแบบ สูงแล้วอะ เฟิร์สไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีอะ อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร อาจจะมีสิ่งต่างๆรอบข้างมากมาย หนึ่งเลย มันเมื่อกี้ที่เฟิร์สบอกว่ามีคำหนึ่งเด้งขึ้นมา เป็นเรื่องของการแบบซุบซิบนินทาหรือความแบบความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเรา หรือคุณที่คุณคิด คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนนั้นแบบ เขาแปลกๆ เขาคิดกับเราไม่ดีหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย ไพ่บอกว่า ไม่ต้องสนใจอะไรเลย เหมือนเราอะพยายามอย่าไปสนใจใครก็ตาม ไม่ต้องไปโฟกัสเลยอะกับเรื่องพวกนั้น ไม่ว่าใครจะอะไรลับหลัง หรือมีการพูด แซะซุบซิบอะไรต่างๆนานาเหมือนเราให้กลับมาโฟกัสความสำเร็จของเราเป้าหมายของเราจงเด็ดขาดชัดเจนกับทางที่ตนเองเลือก นะคะแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง soul searching ตามหาจุดประสงค์ของจิตวิญญาณแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเมนหลักของเราคือไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit สื่อถึงอะไรบ้างเรื่องของการฝึกจิตหนึ่งเลยทำสมาธิ อยู่กับตัวเองฟังเสียงภายในการ soul searching การตามหาจุดประสงค์ของจิตวิญญาณหรือเรื่องของแสงสว่างที่คอยนำทางคุณอยู่เสมอ ไม่ว่ามีช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกตันรู้สึกไปต่อไม่ได้ให้กลับมาอยู่กับตัวเองอยู่ความสงบ ตัดสิ่งรบกวนอย่าไปสนใจ เขาเรียกอะไรอะ ไก่กาหรืออะไรต่างๆถ้าเกิดว่ามีสิ่งนี้นะบางคนคุณอาจจะชีวิตราบรื่นก็ได้แต่กับบางคนอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมรอบข้างมันชงเช้งมันจุ้งยิ่งงุ้งงิ่งไปหมดมันวุ่นวายไปหมดเลยรู้สึกแบบไม่โอเคอะมองไปทางไหนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบ บางคนแล้วกันคนนี้แบบไม่ค่อยจริงใจกับเราเราสามารถสัมผัสได้อะไรเงี้ยขอให้คุณไม่ต้องโฟกัสค่ะโฟกัสที่พลังงานตนเองเพราะพลังงานคุณสูงมากพลังงานคุณยิ่งใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมคิงเหรียญคิงดาบชัดเจนเด็ดขาดมั่นคง คือชัดเจนเด็ดขาดแล้วมั่นคงด้วยนะมีความสมดุลมีความหนักแน่นมีความมั่นคงไม่เอ็นเอียงกับใดๆไม่หวั่นไหวอ่ะเอาง่ายๆไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆอ่ะ คำนี้โอ้โหขนลุกเลยทุกคนไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆไม่หวั่นไหวกับปัญหาด้วยนะ ปัญหาที่เข้ามาคุณมองว่ามัน challenge ดีมันท้าทายมันตื่นเต้นและนี่แหละพอคุณรักษาพลังงานของความมั่นคงความหนักแน่นความไม่หวั่นไหวนี้ความชัดเจนความเด็ดเดี่ยวความเด็ดขาดของคุณไว้เรื่อยๆแล้วก็รู้จักปล่อยวางรู้จักปล่อยวางเรื่องต่างๆที่มันยุ่งยิ่งงุ่งงิ่งเข้ามาที่ทำให้คุณรบกวนจิตใจอ่ะเนี่ยแหละมันจะนำพาคุณให้คุณแบบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันราบคาบเลย ไอ้สิ่งต่างๆอ่ะ มันราบคาบไปเลยอ่ะจากที่มันตั้งโดตึ้ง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 อันนี้เฟิร์สทำมือไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะเหมือนแบบสมมติทางที่เราจะไปใช่ปะมีอุปสรรคกีดขวางมากมายอ่ะแต่เราโฟกัสแค่ตัวเราเองปุ๊บอะ เนี่ย ใบนี้มาเลยการชัยชนะ ใบของ Victory เห็นไหมคะ ใบของชัยชนะเกิดขึ้น เมื่อเราแบบชัดเจนเรามั่นคงเราหนักแน่นไม่สนใจว่าอะไรใครก็ตามจะมานู่นมานี่ใครจะคิดไม่ดีหรือใครจะหักหลังใครจะแบบนู่นนี่นั่นไม่ระแวงไม่สนใจ แล้วก็ไม่สนใจคำซุบซิบนินทาหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้จักปล่อยวางสิ่งต่างๆเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เก็บมาคิดหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาต่างๆถ้าวางได้อะพูดเลยว่าโอ้โห ไม่มีอะไรมาขวางกั้นคุณได้แล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบเอะใจหรืออะไรต่างๆนานา ขอให้กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะได้คำตอบ คุณจะมองเห็นภาพต่างๆชัดเจนมากขึ้น ปัญญาภายในจะเขาเรียกอะไร มันจะเหมือนเป็นการฟื้นฟูปัญญาภายในของคุณน่ะ ซึ่งทุกๆคนน่ะมีของเก่าของเดิมอยู่แล้ว มีของเก่าของเดิมที่เคยปฏิบัติมาอยู่แล้ว เข้าใจอะไรง่ายๆอยู่แล้วนะคะ ในส่วนเนี้ย ถ้าเกิดว่าได้อยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับความเงียบอยู่กับความสงบ บ้างอะไรเงี้ย คุณจะได้รับคำตอบ แล้วคุณจะมองเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนขึ้น อะไรที่สงสัย คุณจะเข้าใจ อะไรที่คุณแบบ เขาเรียกอะไรอะ ตังหงิดตังหงิดใจอะ มันจะเผยออกมานะคะ ทุกสิ่งจะเปิดเผยออกมา ไม่ว่าจะมีอะไรลับๆล่อๆ มีลับลมคมในอะไรตรงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม <coughs> แล้วมันจะมีความโล่งใจเกิดขึ้น ประมาณนี้ค่ะทุกคน สุดท้ายเราจะมา อะไรดีอะ22 นาที วู้ เมื่อกี้ ทุกคนเมื่อกี้เฟิร์สดูนาทีใช่ไหม 2222 อะ ดูนาทีที่แบบอัดอะ 2222 โอเค สุดท้ายนะคะ เฟิร์สก็จะเปิดเป็นไพ่ Oracle ละกัน สำหรับนี้ไม่มีชื่อนะคะ เพราะเขามีอยู่แล้ว ชื่อ Wisdom of Hafiz มาดูกันว่าไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง ว้าว use your power เหมือนแบบจงดึงพลังของคุณออกมา ใช้พลังของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มี power อะ พลังที่แท้จริงของคุณมันอยู่ภายใน จงดึงออกมา ไม่ต้องไปตามหาอะไรภายนอกเลย มันอยู่ภายในตัวคุณหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายในตัวคุณหมดแล้ว บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเนาะ เราอาจจะไปมองไปไขว่คว้าภายนอกสิ่งต่างๆ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ข้างในของคุณ จงดึง power ตรงเนี้ยของคุณออกมา ปลุกมันออกมาค่ะ ปึ้ง แล้วก็ embrace stillness โอบกอดความสงบ ก็เหมือนไพ่ Hermit เนาะที่เฟิร์สบอก แล้วก็ decide for yourself การตัดสินใจด้วยตนเอง การเลือกด้วยตนเอง ว้าว อันนี้แบบดีมากๆ มีไพ่สองดาบ ทุกคนจำได้ไหม ไพ่ของความลังเล ความไม่เลือก ความตัดสินใจไม่ได้ แบบบางทีแบบเซนส์เราบอกแล้วแหละว่าเราจะต้องเลือกสิ่งนี้ สิ่งนี้แหละมันใช่ สัญชาตญาณเราบอกแล้วแหละให้ไปทางเนี้ย แต่ทำไมมันมีความลังเลอยู่ เราจึงไปถามคนอื่นเลย เราจึงสมมติอะเรากำลังจะทำโปรเจกต์หนึ่งเรามีลังเลว่าจะยังไงดีอะเราก็ไปถามคนนี้ว่าจะยังไงดี แต่ทั้งที่ข้างในเรารู้แล้วว่าเราชอบแบบเนี้ย ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเองนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความกลัวเล็กๆน้อยๆว่าเฮ้ยมันจะไปได้ไหม มันจะทำได้ไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ขอให้เชื่อเซนส์ของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจไปเลย อย่าไปกลัวค่ะ แล้วก็ Dream Wide Awake ใบนี้แปลว่า จง อย่าให้ความเพ้อฝัน เอ้ย จงอย่าให้ความฝันเป็นแค่ความเพ้อฝัน จงทำให้มันกลายเป็นจริง แล้วเฟิร์สจะบอกว่า มันจะกลายเป็นจริงได้ มันกลายเป็นจริงได้ ในสิ่งที่คุณฝันไว้ ในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของคุณ คุณตั้งเป้าหมาย ภาพในหัวที่มันเคยผุดขึ้นมา ว่าแบบอนาคตฉันมีสิ่งนี้ ฉันเป็นสิ่งนี้อ่ะ นะคะ คุณสามารถทำมันได้ แล้วก็ embrace friendship โอบกอดมิตรภาพ โอบกอดมิตรภาพ โอบกอดความสุข การเป็นเพื่อนกับความสุขก็ได้นะ <coughs> ประมาณว่าโอบกอดมิตรภาพรอบข้าง สิ่งต่างๆ สรรพสิ่ง เราอาจจะมองข้ามก็ได้อะ อันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างเช่นอะไรดี สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ได้ทุกคน เราไม่จำเป็นว่าแบบ จะต้องเป็นบุคคลอย่างเดียวอะ สิ่งของก็ตามที่เราใช้อยู่ทุกๆวันอะ อะไรก็ได้ในบ้านเราอะ เขามีพลังงานหมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนแบบ บางทีเราแบบเหมือนซื้อมาปุ๊บแล้วเราแบบไม่เห็นค่าของเขาเลยอะไรเงี้ย นะคะ ประมาณนี้ อาจจะพูดคุยกับเขาก็ได้นะ พูดคุยกับพัดลมเนี่ย หยอก <chuckles> หยอกเล่นนะคะ แล้วก็ establish priority ใบนี้เฟิร์สจำไม่ได้ เฟิร์สขอเปิดไอ้นี่แบบนึงนะ ทวนหน่อย ใบที่4 กำหนดลำดับความสำคัญ กำหนดลำดับความสำคัญ มันเป็นการที่แบบเหมือนเรา list ออกมาเลย ว่าเราจะทำอะไรก่อน เป้าหมายเราเป็นยังไง อันนี้ ยกตัวอย่างเรื่องของเป้าหมายแล้วกันเนาะ แล้วก็ list มาแผนเราเป็นยังไง ความสำคัญอะไรเริ่มทำก่อน อะไรสำคัญกว่า หนึ่งเลย สิ่งสำหรับเฟิร์สแล้วกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดหรอ ตอนนี้ก็คือเรื่องของจิตใจ จิตใจมาก่อนเลย พอจิตใจปุ๊บ ร่างกายเราก็จะแบบ มันก็จะดีตามจิตใจเราอะ เฟิร์สว่าจิตใจเนี่ยสำคัญมาก เมื่อไหร่ที่จิตใจเรามันแบบ แย่ สุขภาพจิตเรามันแย่ปุ๊บอะ ทุกอย่างมันแย่ตามอะ พัฒนาจิตใจปุ๊บ ร่างกายตามมา ดูแล เขาเรียกอะไร ดูแลการอาหารการกิน โภชนาการ ออกกำลังกายบ้าง ขยับตัวบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็ลิดลิดลิดออกมาตึ้ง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 ประมาณนี้นะคะ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจปรึกษาดูดวงจอยๆ คุยแบบจอยๆ ก็แอดไลน์เข้ามาแปะช่องทางไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดไลน์เข้ามาจองคิวได้เลยพิมพ์ 333 มาก็ได้ค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย